ชุมนุมร้านสหกรณ์แห่งประเทศไทยจำกัด จดทะเบียนวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ เลขที่ หกสิบเจ็ด ชั้น สาม อาคารท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต ถนนงามวงวาน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร บริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ สี่สิบสอง โดยมีนางสุมาลีมีทรัพย์เป็นประธานกรรมการ ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์ส่งเสริมและประสานงานเครือข่ายธุรกิจร้านสหกรณ์ทั่วประเทศ และพันธกิจซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง พัฒนาประสิทธิภาพของบุคลากรในการปฏิบัติงานได้เต็มประสิทธิภาพ สอง บริการจัดการธุรกิจอย่างเป็นระบบและเกิดประสิทธิภาพ สาม เสริมสร้างความสัมพันธ์กับสหกรณ์สมาชิก สี่ พัฒนาความรู้ทางวิชาการให้แก่สหกรณ์สมาชิก ห้า ขยายเครือข่ายธุรกิจและเชื่อมโยงเครือข่ายกับขบวนการสหกรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง จัดหาสินค้าที่สหกรณ์สมาชิกต้องการมาจำหน่าย และอำนวยบริการแก่สหกรณ์สมาชิก สอง รับฝากหรือรับซื้อผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์สมาชิก สถาบันและหน่วยงานอื่น สาม ส่งเสริมการศึกษาและความรู้ทางสหกรณ์ จากการประชุมเพื่อจัดทำแผนพัฒนาศักยภาพของชุมนุมร้านสหกรณ์แห่งประเทศไทยจำกัด ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่สอง วิเคราะห์ธุรกิจขององค์กร และวิเคราะห์องค์กรในทุกมิติ กำหนดแผนพัฒนาธุรกิจได้แก่ โครงการสร้างแบรนด์ของชุมนุมร้านสหกรณ์แห่งประเทศไทยจำกัด โดยกำหนดแผนดังนี้ หนึ่ง สร้างแบรนด์น้ำดื่ม โดยใช้ตราสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สหกรณ์ของ ไอ ซี เอ ให้เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากสหกรณ์สมาชิก เครือข่ายสหกรณ์และลูกค้าทั่วไป สอง จัดหาแหล่งผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดที่สหกรณ์เป็นผู้ผลิต ที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หรือ เอ็น เอฟ เอส และได้รับอนุญาตขึ้นทะเบียนตาม อย.
สาม ลดต้นทุนสินค้าโดยกำหนดเงื่อนไขการสั่งผลิตและเจรจาต่อรองเพื่อลดค่าใช้จ่ายในกระบวนการผลิต สี่ เพิ่มธุรกิจการรับสั่งผลิตน้ำดื่มตราองค์กรเพื่อการประชาสัมพันธ์ผ่านสลากบรรจุภัณฑ์ ห้า ประชาสัมพันธ์กระตุ้นผู้บริโภคให้ตระหนักถึงคุณประโยชน์ในการเลือกบริโภคน้ำดื่มสะอาด หก ทบทวนและพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค เจ็ด สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือคุณภาพสินค้า
สวัสดีค่ะ สุนารีมีทรัพย์นะคะ ประธานชุมนุมร้านสหกรณ์แห่งประเทศไทยค่ะ ชุดปัจจุบันชุดที่ สี่สิบสอง นะคะ position ของบทบาทของชุมนุมร้านในอดีตนะคะ เป็นบทบาทที่จะต้องเป็นผู้รวบรวมสินค้าอุปโภคบริโภค รวมกันซื้อเพื่อลดต้นทุน เป็นระยะเวลาผ่านมา สิบ ปีนะคะ ชุมนุมร้านไม่ประสบความสำเร็จ เราจึงได้มีการนัดประชุมสมาชิกทั้งหมดนะคะ เพื่อปรับปรุงบทบาทของเราวางบทบาทของเราใหม่ การที่จะดูแล ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ทิ้งบทบาทเดิมนะคะ บทบาทใหม่ของเรานะคะ ตอบสนองความต้องการของสมาชิกค่ะ เนื่องด้วยสมาชิกมองว่าเรามีอำนาจ ที่จะเจรจากับผู้ค้ารายใหญ่ได้นะคะ ในบทบาทความเป็นชุมนุม เช่นสหกรณ์ร้านในโรงพยาบาลค่ะ แจ้งความต้องการเรามาว่าอยากจะได้สินค้าที่ที่เกี่ยวกับการแพทย์หรือว่าเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ เขาก็มองว่าชุมนุมร้านมีบทบาทในด้านนี้ ในขณะเดียวกันเราวาง position เราใหม่ เมื่อก่อนนี้เรารวมสินค้าแล้วก็กระจายออกไปให้สมาชิก ในบทบาทนั้นเราก็ยังทำบทบาทใหม่ที่เราวางไว้ เราคืออยากจะให้ร้านสหกรณ์ทั่วประเทศเป็น node เป็น node ของเรา หาสินค้ากลับเข้ามาหาหาตรงกลางค่ะ หาชุมนุมร้าน แล้วชุมนุมร้านในศักยภาพที่ที่เป็นความเป็นชุมนุมร้าน แล้วก็เป็นหนึ่งในกรรมการสันนิบาตสหกรณ์ แล้วก็ยังจะมีความเชื่อมโยงกับต่างประเทศ เรามาทบทวนแล้วพบว่าข้อบังคับของเราเนี่ยให้ชุมนุมร้านสามารถทำการค้ากับต่างประเทศได้นะคะ เราก็มองว่าร้านทั่วประเทศเนี่ยนะคะ สามารถที่จะรวบรวมสินค้าผลิตภัณฑ์ของเกษตรของสหกรณ์ของทุกประเภทเลย ให้เราเป็นตลาดเพื่อทำการค้าออกต่างประเทศในขณะเดียวกันได้นะคะ โดยที่เราก็ไม่ทิ้งบทบาทเดิมที่จะดูแลสมาชิกเหมือนเดิม ตามที่ท่านต้องการให้เราช่วยนะคะสำหรับการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะ ชุมนุมร้านมองเห็นโอกาสที่จะได้พัฒนาชุมนุมร้านในด้าน บุคลากร ที่ของตนเองและของสมาชิก นะคะ รวมทั้งการพัฒนาธุรกิจให้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ในบทบาทใหม่ด้วย สุดท้ายนี้ ต้องกราบขอบคุณกรมส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่จะมาร่วม กันพัฒนาชุมนุมร้านสหกรณ์ให้เป็นไปตามแผนที่เราตั้งใจไว้ กราบขอบคุณค่ะ